สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอย VIP นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักร้อยสิบหน่วยผมคิดได้ตามนี้นะครับ หลักร้อยเป็นสูตรใหม่ หลักสิบและหลักหน่วยเป็นสูตรเดิมนะครับ เอามาคิดประยุกต์ดัดแปลงใช้ต่อนะครับ จะลองคิดหลักสิบแค่สองเลขดูนะครับ ดูที่ว่าจะใกล้เคียงไหม ส่วนหลักหน่วยผมก็เรียงตาม เรียงตามลำดับเลยนะครับ ก็คือตัวหน้าสุด สี่ สาม ห้า ก็เป็นตัวที่เน้นนะครับ เก้าศูนย์ คือตัวตัวรองนะครับ ตัวสำรอง สามตัวผมจับให้ตามนี้นะครับ เอาแค่สามชุดนะครับ ถ้าใครชอบเลขอื่นก็จับเลขอื่นดูนะครับ ส่วนเลขสองตัวล่าง อ่า สองตัวบนและล่างนะครับ ก็จับให้แปดชุด นี่นะครับ ใครชอบเลขไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ซื้อได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ถ้าดูตามสูตรเลขสี่มีทั้งหลักสิบและหลักหน่วย สี่สามารถออกได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วย ออกตัวกลับได้นั่นเองนะครับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ เอาแต่เนื้อเนื้อแล้วไม่มีน้ำนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ จริงๆมีสูตรแต่ว่าผมเอาสูตรเก่ามาใช้ผมก็เลยไม่ได้ให้ไม่ได้เขียนสูตรลงไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ